เดี๋ยววันที่แปดผมจะผมจะไลฟ์ให้ดูนะเว้ยทุกคนไปดูไปรับมือถือ iPhone ดูปะ เหี้ยเกิดด้วยกันเลยสี่คน
ตลอด อืม
ไปวางก่อนเลยมึงวางก่อนเลย
โอ้โหแล้วคน คนอยากเล่นก็ เฮ้ยผีมันลากมาป้าหน้า
เฮ้ยผีมันลากมาปะนั่ง มันมันแล้วมันมันแล้วมันมันแล้ว <laughs> เหมือนปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนเหมือนปะ
ทศทศอยู่ฝั่งซ้ายนะทศอยู่ฝั่งซ้ายมีรูนมีรูนมีรูน
มัน มันมาแล้วมันมันแล้วมันมันแล้ว
หารูนก่อนหารูนก่อน
บอกให้มึงปั่นไปเลยเดี๋ยวกูหาให้ไงเออ
ก็ปั่นอยู่เนี่ยโอ้โห
มึงอย่าพูดเยอะดิ
ทศปั่นอยู่ชั้นชั้นล่างนะ
ตบปากนะ ทุกคนคิดว่ารูนมันจะเกิดไกลหรือเกิดใกล้วะทุกคน
บางทีมันก็เกิดตรงระเบียงนะไปดูระเบียงด้วย
เอ้ยอยู่กู เอ้ยมัวมัวมัวอยู่กูอยู่กูกูฝั่งขวาฝั่งขวาอันฟรีเลยฝั่งซ้ายอ่ะ
แล้วอยู่ฝั่งซ้ายอืม
เอออยู่กูฝั่งขวา เอา ดูกูทศ
บิงเก่งบิงเก่งไหมคนเนี้ย
มั่วดิตัวเนี้ย
โอ้
มั่วจัด <laughs> รูน่าอยู่ฝั่งซ้ายนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย อ่า ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ
ไปไหนอะ ทิ้งกูไปแล้ว
Dah, aku sesat lah. Hello. Okay, prediction. Allah, aku nampak orang aku pukul. <laughs> Eh, ingat di depan muka aku. Okay, okay, chill, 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 chill. Oh, ada dua orang kat sini buat kerja eh. Macam mana aku boleh turun bawah tu?
ใช่ใช่ครับผมซื้อโปรแม็ก ซื้อโปรแม็กซื้อโปรแม็กผมซื้อโปรแม็ก
ทำไมทศดูหลักๆก็ไม่รู้
ห้าหมื่นอะ เกือบห้าหมื่น เพราะว่าไม่ได้ซื้อโปร แบบไอโปรส่วนลดอะ
เฟรมเรทตก อืม อย่าลืมไปกดช่อง กด
อะไร
ไปกด
ไปปั่นไฟดิตรงกลางอะเพื่อนปั่นไว้ไปปั่นเร็วๆนี่ไงเพื่อนล้มและไอเฮียไม่ยอมปั่นไฟโอ้
กลางอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
มาดูตรงนี้ก่อนครับห้องสมุด
ไปช่วยนะเขาไปช่วยเพื่อนละ
ไม่ใช่วะน่าจะห้องทำงานและห้องสตาร์
เอา
เอาไอ้โทษช่วยเร็ว
ช่วยละช่วยละ
อ้าวชิบหายแล้วมันโซนแล้วช่วยได้ปะน่ะสวย สวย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 แล้วสวยแล้ว อยู่นานจัดเลยฮะไม่มีล็อกเครื่องนะทานาหัวหมู ลูนบาร์บีคิวปะ
ตอนนี้นะ
ตกเฟสสองแล้วเฮียอะไรวะน่ะ เจอมึงปะ
เจอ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  หลงมันหลงมันหลง
ช่วยได้ปะเดี๋ยวกูไปช่วยกูวิ่งมาแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยังไง
ช่วยได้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 
โอเค ช่วยได้ชัวร์นะ
เอาชัวร์ชัวร์
เพื่อนตายแล้วนะ
มันติดมันติดมันติด แล้วเพื่อนไปเลยไปเลย สวย
แล้วมึงล้มทำไมกูให้มึงไปช่วยไม่ได้ให้มึงไปล้ม เอ้าไอ้เหี้ย
เอาไอ้เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้รอรอก่อน
ไปฉายม่วงกูไม่เอาเอาเลยเพื่อนแต่เนิร์ดก็ไม่ได้ใช้หรอก
ผีไป ผีอยู่ฝั่งฝั่งขวานะผีอยู่ฝั่งขวา
โดนคุมเครื่องแน่ฝั่งขวา
อืมใช่ เพื่อนเราช่วยอยู่เพื่อนเราช่วยอยู่
เฮ้ย ไล่กูทศ
สวย ตัวปั่นไฟให้ตัวปั่นไฟให้
อยู่กูกูเล่นฝั่งซ้ายให้โอเคปะ
ได้ได้ได้โอเคโอเค ไปสวย
ไอ้สัสไอ้
อยู่ก่อนเพื่อนอยู่ก่อน เพื่อนจะตายแล้วว่าไอ้คนนั้นน่ะ อืมเฮ้ยมันมาป้าน่ะ
อยู่กู
สวยเพื่อนสวย
ใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นทุกคนผมจะจูบแบบไม่มองหลังนะครับด่านนี้นะดูนะ
เดี๋ยวทด ทดปั่น ปั่นตรงระเบียง อ๋อ ได้ล่ะเฮ้ยตรงนี้ไม่มี เราดูชั้นล่างฮะ มีเครื่องอยู่นะเฮ้ยทดจะเครื่องแล้วทดจะเครื่องแล้ว
ไม่ต้องมองหลังนะครับด่านนี้ เราวิ่งเป็นวงกลมเอานะด่านนี้นะครับ ไอ้เหี้ยทิ้งกูไปแล้วไอ้สัตว์
มันมาพานา
Alah, aku tak ada second charge. Eh, tak, patut aku tunggu dua charge lah. Kenapa aku tak tunggu dua charge lah? Damn. Ha, sekejap je naik dua charge tu. Ha, nampak terus pergi alam lain. Ha, aku kat mana dah ni? Ya, kira kena tu. So, jangan main macam tu. Tak apa, kita baru main macam tu bila main je. Ha, kan dah selesai. Kan dah selesai. Aduh. Eh. Tadi aku nampak dia tiba-tiba dia hilang. Naik atas lah bijak. Eh, tak faham aku game ni. Bila orang suruh naik atas, dia turun bawah.
<laughs> จูแบบไม่มองหลังเป็นไงทุกคน
อยู่กับทอดอยู่กับทอดอยู่กับทอด
คือถ้าเกิดลงกูไม่ไปช่วยนะกูบอกก่อนนะ เพราะหมอผีไม่เก่ง
ช่วยพี่
เอาหมอผีไม่เก่ง ก็มึงบอกเขาผีไม่เก่งอ่ะ
เรา เดี๋ยวเราวนเป็นวงกลมนะครับ เฮ้ยมันจะมันห้องปิดตาย
พี่รู้ได้ไงพี่ทศตายากก็เนื้อมันเบิ้ลบิงอ่ะใช่ป่ะมึงกดตายากไปแล้วถูกป่ะ
ใช่ใช่
เห็นป่ะ <laughs> เนื้อมันเบิ้ลบิง เนื้อมันเบิ้ลบิงดูก็รู้ไอ้ทศตายากอยู่แล้วไม่งั้นลง
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน มันลงล่าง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  จุกจุกตรงจุกตรงระเบียงเนี่ยแหละ ผมว่าหัวร้อนแน่นอนอ่ะคนเนี้ย เปิดตู้ที่เปิดตู้ก่อน
นี่ไงกูเปิดประตูข้างหน้าเนี่ย เพื่อนโดนไล่อยู่
นะ เออมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้า
เฮ้ยฮิวฮิวก่อนเพื่อนฮิวก่อน
อยู่กูกูไล่ในฝั่งซ้ายให้เปิดได้นะประตูหน้า
ฮิวก่อนฮิวก่อนที่
<laughs> เอาใครฮิวแตกไปนั่นน่ะ มี Nurse Call นะ
เดี๋ยวรอ
มันมี Nurse Call
เอาเหรอ
เออมันมี Nurse Call
รอไอ้สดไอ้สดไอ้เพื่อนมาที่นี่ก่อน
น่าจะมี Nurse Call นะก็ตอนกูฮิวกลางแบบมันบิงมา
อืมมาลุกมาลุก
อุ้ยเอาที่นั่นตายแล้วไอ้ทศ
อืม
ว่าเข้าไปเดี๋ยวละกันคานไม้เพื่อนคานไม้คานไม้คานไม้เร็วคานไม้ คานไม้ เจ็บสองทศเร็ว
เขาเปิดตู้ก่อน
เจ็บสองทีนึงทศเร็ว เร็วทศ
โอ้ เปิดตัว
วิ่ง ทศ เอาเพื่อนโอ้ยเชี่ยมีเปิร์กเนียว เอาส่องไว้เพื่อนส่องไว้ ส่อง
เปิดเปิดตู้แล้วเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้ ไอ้เพื่อนมีนี่มีอะไรอะวิญญาณอะไรอะวิญญาณอะไรนะ
พิทักษ์วิญญาณ
เออพิทักษ์วิญญาณ
Alah. Hai. Tak kena eh. Eh, tak kena lagi eh. Oh, susahnya. Alah, Soul Guard pula. Wah, lepas tu aku mori je yang dia terus tadi. Damn, lepas tu aku mori je dia terus tadi.
เขากดเขากดพื้นไม่เป็น
จุกก่อนจุกก่อนจุกก่อนต้องจุกก่อนเดี๋ยวเพื่อนตายให้เพื่อนให้เพื่อนฮิวก่อนให้เพื่อนฮิวก่อน
เขาเขากดพื้นไม่เป็น
กดพื้นไม่เป็นที่อะไรเพื่อนอยู่นี่สัตว์อ้าวแย่ละ
เอา
ไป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 
มันยังไม่เสร็จเลย
ไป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 
มันยังไม่เสร็จเลยนะ
ใช่เหรอ ไอ้ทศ
อืม
ทศเอาไอ้เหี้ยโทษไอ้สัตว์
อืม มันยังไม่เสร็จเลยผีมันมานะ
ไล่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  เปิดประตูดิเปิดประตู ตายอ่ะ ไอ้โทษเพิ่งเปิดโทษเพิ่งเปิดเดี๋ยวเพื่อนตายเดี๋ยวเพื่อนตายเพื่อนเพื่อนมันทุกคนตายแล้วนะโทษไอ้โทษมึงล้มก่อนมึงล้มก่อนเดี๋ยวกูช่วยมึงให้มึงล้มมึงล้มมึงล้มแทนมันมึงล้มแทนมันก่อนมึงล้มแทนมัน เออเออเออมึงคานซ้อนตัวไว้คานซ้อนตัวไว้โทษคานซ้อนตัวไว้โทษ
หิวอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยโมลี ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยสัตว์เอ้ยเพื่อน
อืมก็ไม่รู้ว่าไม่ไม่ได้ดูอะใครเอาโมลิมา
วิ สวยจักรู
เขาเขาซื้อคิว
ตบมือครับผมตบมือครับทุกคนตบมือครับ ตบมือครับตบมือครับ แหมดีแล้วแหละที่เพื่อนมันตายตายไปนะอืม <laughs> อ้าวทวิทีวีซะด้วย ทวิทีวีซะด้วยไหนดูซิ stream หรือเปล่านะ แหมทวิทีวีซะด้วย ดีป่าวะ อ้าว stream อยู่ด้วย คนไทยปะเนี่ย